สวัสดีค่ะ นัยนันท์สายสูง New Sales Master จังหวัดเชียงรายค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะว่าความเป็นมาเป็นอย่างไร เเคยรับราชการอยู่ในกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย สังกัดจังหวัดเชียงรายค่ะ ปัจจุบันก็เกษียณอายุแล้วนะคะมาห้าปี เป็นผู้รับบำนาญค่ะ ตอนแรกคิดว่าพอเกษียณอายุแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรดี กลัวความเหงาค่ะ แล้วก็ความว่างเปล่า พอดีว่ามีหลานสาวได้แนะนำให้รู้จักกับสินค้าอะโทมี่ค่ะ แนะนำชุด Absolute และก็ชุด Evening Care Faucet ให้ใช้ ก็ไม่ได้ถามว่ายังไงนะคะ ก็เปิดใช้เลยค่ะ เอ่อ เพราะว่าหลานบอกว่ามันใช้ดี พอใช้ไปก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ ก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆและคนรอบข้างใช้ด้วย ปรากฏว่าเขาก็ประทับใจ ใช้ไปใช้มาก็เกิดธุรกิจขึ้นค่ะ ก็ตอนนี้ที่เข้ามาในอะโทมี่นะคะ เพราะว่าชอบแผนการตลาดไม่ต้องไม่เสียค่าสมัคร ไม่ต้องรักษายอดและ พี วี ตลอดชีวิต <laughs> ชอบตรงนี้อะค่ะ ที่ตัดสินใจทำอะค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ก็ขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ ขอขอบคุณบริษัทที่มีสินค้าดีๆ ที่มีคุณภาพให้ให้ให้พวกเราได้ใช้ และขอบคุณสปอนเซอร์และ partner ค่ะ ที่ได้ให้ดิฉันมีโอกาสประสบความสำเร็จ และได้ขึ้นมาบนเวทีอันสมเกียรติแห่งนี้ ในตำแหน่ง Sales Master นะคะ ก็เป็นก้าวหนึ่งคือเป็นกำลังใจเพื่อที่จะเพิ่มให้เรามีความมุ่งมั่นในการทำงาน เป็นกำลังใจอย่างอย่างดีที่สุดนะคะ ต่อไปก็จะตั้งใจว่าจะทำอะโทมี่ในในใจในอะไรมีแต่อะโทมี่ใช้สินค้าอะโทมี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะประทับใจค่ะ แล้วก็ยังคิดอยู่หรือว่ามีความรู้สึกว่าเสียดายที่เจออะโทมี่ช้าไปค่ะ รักอะโทมี่มากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ